ที่ผมได้ไปเวทีก่อนหน้านี้นะครับเป็นเวทีของพี่น้องสภาชนเผ่าพื้นเมืองนะครับที่มีการสัมมนากันแล้วก็มีการผลักดันร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องของสภาชนเผ่าพื้นเมืองซึ่งทางพรรคประชาธิปัตย์เองก็สนับสนุนและก็เห็นด้วยเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับซึ่งพรบฉบับนี้นะครับจะเป็นหลักประกันในเรื่องของสิทธิของพี่น้องชนเผ่านะครับซึ่งทางผู้บริหารนะครับพี่น้องที่เป็นผู้นำของสภาชนเผ่าก็ได้ไปพบกับทางผู้บริหารพรรคนะครับและก็ได้มีการพูดคุยกันได้มีการตกลงในเรื่องของหลักการนะครับว่าร่างพระราชบัญญัติที่เราจะช่วยกันสนับสนุนเนี่ยจะต้องเป็นร่างพรบที่มาจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นพี่น้องของสภาชนเผ่าเองหรือว่านักวิชาการตลอดจนในส่วนของนักสิทธิมนุษยชนนะครับแล้วก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในภาคส่วนอื่นด้วยเพราะถือว่าเป็นหลักการสำคัญครับที่เราจะต้องคำนึงถึงสิทธิขั้นพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามแต่สิ่งที่เป็นสิทธิที่สำคัญที่สุดที่พี่น้องชนเผ่านะครับได้ดำรงอยู่มาโดยตลอดในเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั่นก็คือเรื่องของสิทธิชุมชนครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นพี่น้องชนเผ่า อยู่กับดินน้ำป่าอยู่กับภูเขาต้นไม้มาโดยตลอดแล้วก็มีส่วนในการรักษาสภาพแวดล้อมในการดูแลแต่พอการจัดการภาครัฐเข้าไปเนี่ยก็จะมองว่าชนพี่น้องชนเผ่านั้นเป็นเป็นคนแปลกแยกนะครับไม่เหมือนกับคนเมืองทั้งๆที่ผมคิดว่าคนเมืองหลายภาคส่วนนะก็มาจากพี่น้องชนเผ่าเช่นเดียวกันหรือกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งถือว่าเป็นความงดงามเป็นความหลากหลายนะครับผมเองก็มีเชื้อสายไทยเขินนะครับเพราะว่า บ้านเก้าเง่าผมเนี่ยก็อยู่ที่วัดพวกจ้างเมืองมางนะครับเมืองมางก็เป็นเมืองหนึ่งที่อยู่ในสิบสองปันนานะครับที่มาในยุคเก็บผักใส่ซาเก็บข้าใส่เมืองเพราะฉะนั้นหลักการสำคัญที่สุดก็คือเราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องผลักดันร่างพระราชบัญญัติสภาชนเผ่าพื้นเมืองนะครับให้ผ่านการเห็นชอบในสมัยของการ เป็นรัฐบาลในสมัยหน้าให้ได้ทุกพรรคการเมืองต้องช่วยกันครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณคุณ